ชิงความเป็นหนึ่งในโอลิมปิกกับเจ้าเม่นสายฟ้า Sonic ได้แล้วในเกม Sonic at the Olympic Game Sonic at the Olympic Game เป็นเกมมือถือแนว Sports Action ที่จะพาเราตะลุยโตเกียวไปกับเจ้าเม่นสายฟ้า Sonic และผองเพื่อน พร้อมๆกับปกป้องโตเกียวและโอลิมปิกเกมให้รอดพ้นจากเงื้อมือของดร.เอ็กแมน โดยเราจะมีโอกาสได้ร่วมกีฬาประเภทต่างๆ ในโอลิมปิกเพื่อสะสมเหรียญ รวมไปถึงการท้าทายฝีมือกับเหล่าบอส ด้วยระบบ gameplay สุดน่าสนใจ นอกจากเหล่าบอสแล้ว เรายังสามารถแข่งขันกับเหล่าผู้เล่นทั่วโลกได้อีกด้วย อย่างไรก็ตาม ตัวเกมนั้นเป็นเกม Free to Start ซึ่งก็คือตัวเกมจำเป็นต้องมีการจ่ายเงินเพิ่มเติม เพื่อปลดล็อกโหมดเกมตัวเต็มเพิ่มขึ้นมาอีกในบางส่วน หลังจากที่ได้เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้ากันไปในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ตอนนี้ตัวเกมก็ได้ประกาศเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปโหลดหาเล่นกันได้เลย